สวัสดีครับ นี่ครับคือน่องไก่ อันนี้มีพริกตะไคร้หอมแดงตำรวมกันครับเป็นเครื่องแกงอ่อมครับผักเราก็จะมีนี่ครับผักชีลาวต้นหอม ใบแมงลัก ตะไคร้ ตะไคร้ตำรวมกันแล้วนะครับอันนี้คือน่องไก่เราวันนี้จะมาทำอ่อมไก่แบบอีสานอ่อมง่ายๆกินอร่อยๆอ่อมง่ายๆครับ ใส่พริกเครื่องแกงลงไปครับแล้วตามด้วยนี่ครับ ไก่ครับลงไปคั่วเลยนะครับ ใส่น้ำมันคลุกลงไปสัก สองทัพพี เพื่อไม่ให้มันแห้งเกินไป ใส่น้ำปลาร้าครับหนึ่งทัพพีเลยครับ ลงไปเลย ปรุงรสชาติลงไปเลยนะครับ ตามด้วยคุณยายชูจักน้อยหนึ่ง ปรุงรสชาติลงไปเลย คั่วไก่กับเครื่องให้มันเข้ากันครับ นี่ครับหม้อน้ำร้อนเริ่มคั่วครับ ใบมะกรูดลงไปครับน้อง คั่วไป คั่วไก่กับเครื่องให้มันเข้ากันครับ อ่อมไก่ครับอ่อมไก่แบบอีสานมันเฮาง่ายๆครับ อ่อนใส่ผักชีลาวครับ ผักชีลาวต้นหอมใบผักอีตู เฮ็ดแบบนี้ก่อนครับ คั่วเครื่องคั่วเนื้อไก่กับเครื่อง ให้เข้ากันครับ ให้มันสุกกำลังพอดีเราจังไปใส่น้ำ แล้วก็อูไว้ มันสุก ปรุงรสชาติลงไปเลยนะครับใส่น้ำปลาร้าครับลงไปเลย นี่ครับเห็นไหมไก่เราก็เริ่มหดตัวแล้ว ไก่เริ่มหดตัวแล้วครับสังเกตเบิ่งดีๆครับหดตัวแล้ว ชึบลูกโดนไปยังไงครับพี่น้องครัวครับพี่น้อง นี่ครับเห็นบ่ไก่เราเริ่มหดนะสุกประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่น้อง นี่ครับสุกประมาณเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ผมได้ใส่น้ำล้างโคกครับน้ำล้างโคกลงไปเลย เอาให้ท่วมครับนี่เห็นไหมท่วมเนื้อไก่ วันนี้เขาก็ตุนไว้ครับ ตุนให้มันสุกคักๆครับเขาจะเอาผักมาใส่ครับ นี่ครับ อ่อมไก่อ่อมหมู อ่อมปลาดุกขั้นจะให้เข้มข้นครับน้ำข้นๆครับพอใสครับ นี่ครับใส่ข้าวคั่วจักน้อยครับ ใส่ข้าวคั่วลงไปเลย นี่ข้าวเบื่อใส่ข้าวเบื่อเลยครับนี่ใส่ข้าวคั่วครับ นี่ครับร้านลาบทั่วไปเขานิยมทำครับ ต้องใส่ข้าวคั่วหน่อยให้มันหอมครับ น้ำเขาก็จะบ่ได้ใสครับ ใส่น้ำประมาณนี้นะครับ ปล่อยให้มันเดือดครับบัดนี้ นี่ครับสักพักน้ำมันก็เริ่มเดือดครับเดือดแห้งแล้วครับ น้ำก็อยู่ประมาณนี้ครับ ไก่เขาก็เริ่มสุกแล้วครับ เดี๋ยวนี้เขาก็มาใส่ผักก่อนสิใส่ผักเขาชิมรสชาติเบิ่งก่อนเด้อ ขาดเหลือหม่องไหนจางหม่องไหนมั่งนะ เขาก็มาชิมเบิ่งก่อนครับ ชิมเบิ่งก่อนมันนัวบ่ จางจักหน่อยนึงครับ ก็มาใส่น้ำปลาลงไปครับ น้ำปลา แบบมาจากช้อนหนึ่งครับพอไก่น่องหนึ่งกินได้สามสี่คน ก็ดีในครอบครัวครับกับเขา <coughs> แต่มันไปซื้อเขาก็ทุกมื้อนี้อ่อมไก่บ่ร้านลาบประมาณหกสิบบาทครับหกสิบเจ็ดสิบบาท ไปซื้อมาเฮ็ดอ่อมกินครับน่องเดียวครับผักชีลาวกำหนึ่งต้นหอมกำหนึ่งผักอีตูกำหนึ่งลงทุนบ่ถึงร้อยครับประมาณหกสิบเจ็ดสิบบาทคือกันข้าวเหนียวนำนี่ครับ สุกแล้วเด้นี่ครับสุกแล้ว ตอนต่อไปเราก็มาใส่ผักนี่ครับมีต้นหอมผักชีลาว แล้วก็ผักอีตูครับสามอย่าง ผักชีลาวลงไปเลย ตามด้วยต้นหอมตามด้วยผักอีตูครับพี่น้อง อ่อมไก่ นี่ครับประมาณนี้ก่อนนะครับ เนาะกดให้มันเข้ากันครับ ใส่ผักหลายๆครับพี่น้อง ผักเยอะๆแซ่บนัว เฮ็ดง่ายๆครับนี่ครับกันพอดีเฮ็ดกินครับ เอาไปทำกินเลยครับ เฮ็ดแบบนี้ก็แซ่บครับสูตรท่านก็แซ่บครับอันนี้เฮ็ดให้ชมครับเพื่อเป็นแนวทางในการนึกอยากอาหารครับคิดยังบ่ออก คิดเมนูยังบ่ออกบอกบ่ถูกก็เฮ็ดกินเอาครับง่ายๆครับไก่น่องเดียวก็อิ่มได้ครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ ขึ้นมาเลยครับเรียบร้อยแล้วเด้ครับนี่ นี่ก็ปิดแก๊สเลยครับ ปิดแก๊ส เป็นว่าเสร็จเลยนะครับอ่อมไก่ ขนาดใส่ผักเยอะๆมันยังยุบลงเลยครับยุบลงเลยครับนะ นี่ครับอ่อมง่ายๆเรียบร้อยครับ โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมเด้อ เรียบร้อยแล้วครับประมาณนี้ครับอ่อมไก่ ใส่ผักชีลาวครับง่ายๆได้ตัวเดียวครับพี่น้อง นี่ครับขาหนึ่งก็ได้ประมาณตัวนี้นะครับ เขาเน้นๆเลยครับเอาซิมเบิ้งครับเดี๋ยวเลยนี่ ขออยากซิมเด้อ อืมแซ่บครับพี่น้องแซ่บ เฮ็ดกินง่ายๆครับไปทำกินเด้อครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย